บัดที่นี่กะมายามดักจั่น ป้อมสีส้มๆ แล้วก็สีขาว มันก็เริ่มขึ้น Huomenna pitää olla paljon kalaa tulemaan.
No onhan nytkin hyvin tullut.
Mutta normaali on niin ihan enemmän. Ensimmäinen päivä aina tuli.
Niin, näitä ahvenia.
Niin ahvenia.
Niin.
ได้ซ้ำนี่ค่ะมื้อนี้ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ ปลาเห่ากี อย่างละโลกว่าล่ะค่ะปลาใหญ่ แล้วก็ปลาเข็ง ปลาอาเว่น ภาษาอังกฤษปลาเพิร์ชนะคะ เขาจะกินพวกแพลงก์ตอน สาหร่ายทะเลตามโขดหิน เนื้อมันสิแซ่บนะคะ มันสิแซ่บกว่าปลาขาวซาละกิ Onko sai paljon tänään?
On ihan minusta hyvästi.
Aika hyvä.
On hyvästi.
ผลงานมื้อที่สี่ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เอาไว้ติดตามผลมื้ออื่นค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด ปลาหมอก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้ว มันขึ้นตำหลังปลาใหญ่ค่ะ ปลาอาเว่น หรือปลาเพิร์ช คือปลาเข็งปลาหมอเมืองไทย อากาศ25องศาเป็นตาซีดเป็ดค่ะพี่น้อง อ่องก็ล่ำเปื่อเวดิสะเอ้อยู่ว่าหันวีเลีย ยังเย็นอยู่จักหน่อย
Ei kovin, ei kovin kylmää.
ยังเย็นอยู่ ไม่น่ารู้เล่นกุนก้าละสเอกก้าละเอปัวหลีเปียละ ขันน้ำมันเย็นอยู่ป่ามันสิบ่กินเหยื่อนะคะป่ามันสิบ่หิวเนาะ แต่ว่าแพ่นก็บ่รู้ดอกเพราะว่ามันหันก็ บวก25องศามือแรกของปีนี้ค่ะ น้ำมันก็เลยยังเย็นอยู่ ถ้าเกิดว่าน้ำมันอุ่นนะป่ามันจังสิกินเนาะ ยังเย็นอยู่นะคะพี่น้อง ไอ้ก็กืนละมัน ว่าละมันอดตาวหันไอ้กะกุนเวเดซาออนล่ำล่ำมินปีซิเตนกาลาตุเลปัวลิยะเสื่อมปาเลมปี
Niin, mutta hyvinhän tuo on tullut. Eilenkin sai hyviä isoja kaloja.
นี่มุตตะไม่น่ารู้เรียนกุนอ่องหินลานิเกลาเอเสื่อม
Niin
เอ
ei vielä ehkä ole täällä.
นี่ถ้าตกปลานี่มันยังไม่กินเบ็ดถ้าน้ำมันเย็นอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเอาไว้ติดตามผลมือต่อไปค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย